อ่าสวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่เขาก็เตรียมตักปลากันแล้วนะ เดี๋ยวก็ได้ตักกันละ นี่นี่คือ ลากมารวมแล้วนะ แต่ยังไม่หมดนะครับ อีกเยอะนะปลาอีกเยอะ อันนี้ก็จะจับแค่สามตันนะฮะ ที่เหลือก็ปล่อยไว้ มาดูตัวปลากันครับ นี่เลยครับ
จะอยู่แล้วมั้ง
อืม ก็ไซส์สี่เดือนกว่านะฮะ ก็ประมาณสามตัวสองโลนะ ไซส์ประมาณนี้นะ ก็ทีมทำงานเป็นทีมนะฮะ เดี๋ยวทีมงานอะไรเนี่ยทีมงานต๊อกแต๊ก ฟาร์มปลาดุก
มีอยู่ใหม่มีอยู่ เบอร์ติดต่อเบอร์โทรตามข้างหลังนะ
นี่ครับ มีเบอร์โทรตามนี้แหละครับ <laughs> ใครจะจับปลานะบริเวณบริเวณปากช่องแถวๆนี้นะ
จากทั่วราชอาณาจักร
ทั่วโคราชนะฮะ ปลาเยอะๆยิ่งดียิ่งชอบ
จากทั่วไทยครับ ขายอีกส่วน
เป็นร้อยตันก็จับนะครับ <laughs>
ฮัลโหล พอไหม แจกเลย ครับเอาอีกครับลงอีกครับอีกครับได้อีกครับได้อีก
เดี๋ยวรอตักนะ รับส่งด้วย
ราคามิจฉาชีพ
<laughs> แล้วก็ <laughs> โอนก่อนยิ่งดี
ราคามิจฉาชีพครับ
โอนก่อนยิ่งมาเร็วใช่ไหม
โอนก่อนบิดก่อน
<laughs> บิดก่อน <laughs> สนุกสนานฮะ
อยู่กับรถนะผมเห็นอะไรนะ
อยากไปคาราเมะ
อันนี้อวนผืนหนึ่งใช้ได้กี่ปีเนี่ย
ถ้าไม่ตากแดด ถ้าดูแลดีๆก็ได้หลายปี
นะ
แต่ถ้าตากแดดผูกไว้ก็
ตากแดดจะผุแน่นอน
เดี๋ยวก็ก็ผุแล้ว
อ่า ตอนนั้นเป็นวัยรุ่นก็ไปไปส่งพวกนี้แหละโรงงานทำพวกนี้แหละ มาส่งของไผ่ก็มีเมื่อก่อน ส่งกรมประมงส่วนมากจะกรมประมง
ไอ้เด็กไอ้เกม
อ่าก็ลงเริ่มจับแล้วครับ
เขียว
เตรียมพร้อมแล้ว
เขียวเหรอ
ใช้เชือกอะ บอลนี้ชันต้องใช้เชือกเลย โอ้เอาเอา เออ ต้องคนดึงช่วย <laughs> ต้องลงไปคนเดียว <laughs> มี โอ้ยโดนออกหมด
โอ้
<laughs>
มันน่าเสียงแดง
เอาไหมเอาไหม เอาไหม
เกินกล้องนะ เกินกล้อง
<laughs>
ไม่อยากขึ้นมา เป็นจริงจัง โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวยุบไปยุบเอ้ย
นี่ต้องช่วยดึงข้างบนนะ
หนึ่งสองสาม ห้องใจได้ยักษ์
เอา เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้
ไม่อยากออกกล้องเลย
เกินกล้องเหรอ
เออ
จะเห็นโคตรสองหนึ่งเนาะ
ผมบอกไม่เป็นไรปลามันเข้ากันหน่อย
มันจะหามันโดน ยังไม่โดนนาทีนะ
โดนบนไม่เป็นไร นี่ก็ โตพอๆกัน
ไปเลย เป็นอย่างนี้เลยมันเนี่ย เกินช่องบ่
กล้องกล้องกล้อง
เกินช่องกันบ่
กล้องจับหลายตัว
โอ้โห
มันต้องมีโกโปรจากอันนึง
นั่นนั่นนั่น
เนี่ยมันมีโกโปร สองพันกว่าบาทเอง
ผู้แรงหลายพูดอยู่ข้างบน
ไม่ได้เลี้ยงหลายหรอก
แห้งพูด
มึงดึงอยู่เป็นจังหวะ
ว่า ใช่ใช่
ตัวไหนแข็งแรงก็ปีนออก อ้าวนั่น
คลิปรูปหล่อลงยูทูบคนดูเก้าร้อยแล้วจากนั้นหายหมดเลย
หนึ่งสอง โอ้ย
อ่าได้ได้ กระบวนการคัดนะฮะ คัดปลา
ได้จุดห้าแล้ว
คัดลงมากล่องแล้วก็ต้องใส่น้ำนะฮะ ที่ไปส่งก็ต้องมีน้ำด้วย น้ำอยู่ในกล่อง
เดี๋ยวก็ทุกคนต้องจะมีใครอยู่
อ่าไปดูจับปลาแล้ว
เต็มห้าร้อย เต็มห้าร้อยที่เหลือเป็นปากกา
อ้าวลืมดึงแล้วลืมดึงแล้ว
เสียกหรอบ่ เสียกหรอบ่ อ๋อโอ้ย
เฮ้ยมึงไปเล่นน้ำไหนมาวะ
ก็ได้หรอ
ฮะไปเล่นน้ำไหนมา อันนี้เป็นผู้สอบงานนี่แหละ เนาะ
ขวดหัวหนึ่งได้ตีหัวหนึ่งบ่ทันได้ขวดด้วยนะ หัวนั่นมันบ่ทันได้ขวดแหม
พวกไม่เคยเรียนลูกเสือดิ มึงจะเรียนที่อะไรรู้ไหม
แล้วก็ว่าเขารู้จักเรียน
กูพูดว่าไก่จะไม่ต้องมาขี้
เรียน บอกเรียนแต่ลูกแมวว่าไง
ต้องมาจากเกมเนี่ย ไอ้จะเสียมาเดียวเรื่องกี่คนน่ะทีมรอบนะ
ถอดหัวมันนะ
จ้าพอรูปหล่อก็ใจเย็นๆไปไหล
มารอขโมยปลา รอขโมยปลาเลยเหรอ
หลานจะขอดให้อยู่
กูจับก้นบ่ออยู่มันแรงงับปลากูเนาะ
จะมาดึงไหมล่ะ
เสียเฮ้ย ไอ้สิง
เอ้า
ฮะ
มาทำอะไรนี่
มาดึงไหมล่ะ
อ่ะ จะมาจับปลาเนี่ย
มา
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียม
ไอ้
เอาไปเลี้ยงน้องมันอีกเจ้
ฝา
มามาจะถึงมา
โอ้ควายเลยน่าจะไม่ต่ำกว่าเจ็ดโลอ่ะ
เอาแล้วส่วนมาอยู่ข้างล่าง
ไหนอยู่ข้างล่าง
พันหนึ่ง ไอ้พวกจันมัน
อยู่แล้ว
อ่ะต้องมือโปรลงนะ
อ่าลงมันจะลง
<coughs> ต้องมือโปรลง
ปลาฉีกแล้ว
โอ้
อะไร
อะไร
ผมต้องมามาคุณเขาพูดอยู่ว่า
จะไปยืนรอสิเจอมันเปลี่ยน
เอาหนึ่งสองสามเฮ้ย
ไม่ได้
อยากได้
เอา
หนึ่งสองสาม
เอาไม่เอา กิโลครับผม หนักห้าโลครับ
เอาถ้าเรายี่ห้านี่
ห้า ช่างยี่สิบแปดรวมกล่อง
อ๋อรวมกล่องยี่แปด
อีก
ต้องยี่แปดรวมกล่อง สาม
อีก
รวมกล่องสามโลฮะ
อ้าวเฮ้ย
เอาฝาไปด้วย
อีก ตัวเดียว
ยี่แปดครึ่ง อ่า ต้องเอาน้ำใส่ด้วย น้ำใส่ไปด้วย อ่าในรถต้องมีน้ำด้วย ครับวิธีคัดปลา ฝั่งนู้นจะเป็นตัวเล็กนะฝั่งนี้ตัวใหญ่ สองไซส์มีสองไซส์ เอาละ
อะไรอ่ะ
ไซส์เล็ก
เค็มรวมป่ะ ฮะ
เลยเลยเลย
เค็มเค็ม เอาไปเยอะๆครับ อีก
มาละ ดูฝั่งนี้ดูเพลินเลย
หนึ่งสองสามไป
นักน้ำครึ่งหนึ่ง
น่าแรงไปเปล่า
อืม
ชุดลงน้ำมันน้ำไหล มันเป็นลง
อืม เนี่ยต้องมีน้ำไป ไม่น่าเห็นเนี่ยกระทุกปลามีน้ำหยดมาก็น้ำในในในกล่องนี่ฮะใส่กล่อง
ได้ครับได้
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ก็ยาวไปสิบเอ็ดนาทีแล้ว ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ